ก็ก่อนอื่นเรื่อง collaboration คงขอเล่าจาก top down มานะครับ ก็อันแรกคือเรื่อง Big Data ทางการแพทย์ของสงขลานครินทร์เนี่ย เราค่อนข้างมีโอกาสค่อนข้างดีครับเพราะว่าข้อมูลที่เก็บเป็นรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยตอนนี้เรามีมาถึงปีที่ 15 แล้วครับ แล้วก็ทางผู้บริหารเนี่ยตั้งแต่คณบดีลงมาถึงฝ่ายวิจัยเนี่ย ค่อนข้างเห็นความสำคัญของเรื่องของ Big Data ในทางการแพทย์ แล้วก็เห็นว่าเป็นเรื่องจำเป็นแล้วก็จะต้องมีในของ คณะแพทย์นะครับ แล้วก็ได้มีการตั้งศูนย์หลาย ๆ ศูนย์เพื่อมาจัดการ Big Data ที่เป็นเฉพาะครับ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ของ MDCRI หรือว่าศูนย์ข้อมูลทางด้านการแพทย์ เพื่อการวิจัยและนวัตกรรม รวมทั้งศูนย์ของทางด้าน Biomedical Engineer มีเรื่องของการจ้างหรือว่ามีเพิ่มจำนวนอาจารย์เกี่ยวกับทางด้าน Data Science มากขึ้น หรือแม้กระทั่งด้านของ Image Recognition หรือของ Image Detection มากขึ้นนะครับ ก็เลยเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้มีโอกาสได้ทำงานร่วมกันระหว่างแพทย์ วิศวกร แล้วก็นัก Data Scientist เป็นต้นนะครับ คือตัวผมเองก็เป็นทั้งหมอแล้วก็เป็นกึ่งๆ ลูกครึ่ง Data Science นะ ก็ collaboration ที่เราถือๆอยู่ในมือเนี่ยจะเห็นว่า collaboration หลักๆของคณะเนี่ยต้องประกอบด้วย 3-4 องค์ประกอบหลักๆครับที่ขาดไม่ได้แม้แต่องค์ประกอบเดียวแรกคือ หมอหรือแพทย์เฉพาะทางที่มีโจทย์ 2 คือ นักเทคนิคทางด้าน Data Science ที่รู้วิธีการเอาข้อมูลมาใช้ประโยชน์ อันที่ 3 คือ หน้างานคือวิศวะที่ออกแบบให้ข้อมูลนี้สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ในรูปธรรมที่เป็น practical ซึ่งตัวอย่างของ collaboration เนี่ยก็จะมีหลาย ๆ โครงการที่ตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่ครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวของ Smart ICU เป็นต้นนะครับ ผมขอพูดในฐานะของแพทย์ผู้ประสานงานแล้วกัน ก็ส่วนของ Smart ICU เนี่ย ในฐานะของแพทย์ ที่เป็นแพทย์เฉพาะทางเนี่ยตัวแพทย์เฉพาะทางจะให้โจทย์มาว่า ตัวของ Smart ICU หรือหน่วยผู้ป่วยวิกฤตเนี่ยมีโจทย์อะไรที่น่าสนใจครับ โจทย์ที่เขาให้มาหนึ่งคือเรื่องของอัตราการตายของผู้ป่วย กับอัตราการ readmit หรือคือการกลับเข้ามานอนซ้ำใน ICU หลังจากที่ปล่อยผู้ป่วยออกไปแล้วครับ ทีนี้หน้าที่ของหมอที่เป็น bridging แบบผมก็คือมีหน้าที่คือถอดโจทย์เนี่ยครับออกมาว่า Data ตัวไหนที่จำเป็น แล้วก็ไปปรึกษากับทีมของฝั่งวิศวะ ซึ่ง อาจารย์สิทธิโชคน่าจะให้ข้อมูลส่วนนี้ได้ดีกว่า
ครับผมเราก็มีการออกแบบ พวกชิ้นส่วนอุปกรณ์ในการเก็บข้อมูลจากเครื่อง ventilator แล้วก็ กระบวนการสร้างฐานข้อมูลรวมถึงกระบวนการเอาข้อมูลที่ต่างกันมารวมกันเพื่อที่จะออกแบบอัลกอริทึมที่มีผลลัพธ์ที่ใช้ได้ในทางคลินิกครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังมีการ เราก็ยังมี collaboration ในเชิงโปรเจกต์อื่นด้วย เช่นกับภาควิชารังสีวิทยาที่เรามีการนำภาพถ่ายทางการแพทย์มาเพื่อทำแอปพลิเคชัน หรือว่าเพื่อสร้างปัญญาประดิษฐ์ที่เหมาะสม กับงานด้านคลินิก ซึ่งเรามีการ consult งานระหว่างหมอ แล้วก็ทีมวิจัย ตลอดเวลาเพื่อให้ได้งานที่มีผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเหมาะสมกับผู้ป่วยและเหมาะสมกับผู้ใช้งานครับ
ก็ทั้งหมดนอกจากที่พูดไปดังองค์ประกอบหลัก 3 อย่างแล้วครับ องค์ประกอบอีก 2 ส่วนที่เป็นส่วนสนับสนุนที่ขาดไม่ได้แรกคือหน่วยเทคโนโลยีสารสนเทศ ด้วยหน่วยเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยเป็นหน่วยหนึ่งที่สำคัญที่ให้ข้อมูล แล้วก็ดึงข้อมูลบางส่วนที่เราจำเป็นออกมา ใช้ในการทำพวก Big Data ทั้งหลายครับ อันที่ 2 คือผู้บริหารที่เห็นความจำเป็นครับ ถ้าผู้บริหารไม่เห็นก็ไม่มีการสนับสนุนทั้งเรื่องของคนเงินของเนี่ยก็ collaboration ทั้งหมดที่พูดมาคงเป็นไปไม่ได้เช่นกัน แล้วก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ส่วนสุดท้ายก็ต้องบอกว่าก็หมอทุกท่านที่อยู่ในโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่รวมทั้ง นักเทคนิคหรือผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านแต่ละด้านโดยเฉพาะเทคโนโลยีเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับ ขาดคนใดคนหนึ่งก็ทำให้ collaboration ที่กำลังเป็นอยู่เนี่ยไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ก็สุดท้ายแล้วผมบอกว่าเรื่อง Big Data เนี่ย ทางการโดยเฉพาะทางการแพทย์นะ ก็คงเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วก็เป็นเรื่องที่จำเป็นเพื่อ ที่จะพัฒนาการดูแลผู้ป่วย หรือแม้กระทั่งถ้าในมุมมองผู้ป่วยก็เป็นการพัฒนาคุณภาพ หรือว่าส่งเสริมสุขภาพของตัวเองครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกว่าเรื่อง Big Data นี้เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วก็ เป็นสิ่งที่ทุกคนอาจจะต้องเรียนรู้ในระดับหนึ่งครับว่าจะอยู่ร่วมกับ Big Data ในปัจจุบันอย่างไร เช่นในระดับคนทั่วไปอาจจะมองว่า Big Data ทางการแพทย์เนี่ยจะเอามาใช้ประโยชน์อย่างไร และควรจะต้องระวังอะไรบ้าง ในฐานะหมอก็ต้องรู้ว่า Big Data ที่ว่าเนี่ยจะทำงานร่วมกับมันได้อย่างไร เทคโนโลยีใหม่ๆของ Big Data ที่หมอควรรู้คืออะไรครับ หลักสูตรการแพทย์ก็อาจจะต้องมีเรื่องของ Big Data เข้าไปผสมลงอยู่ด้วยครับ เพราะเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ในส่วนของด้านวิศวะนั้นก็คงต้องถามอาจารย์สิริโชคแหละครับว่ามุมมองเป็นยังไง
ครับผมคือผมมองว่าข้อมูลที่เรามีอยู่แล้วในระบบของโรงพยาบาลทั้งข้อมูลการตรวจรักษาของผู้ป่วย ข้อมูลสุขภาพและข้อมูลภาพถ่ายทางการแพทย์เนี่ยเราสามารถนำทั้งหมดเนี่ย ศึกษา วิจัยและพัฒนา นวัตกรรมต่อยอดเพื่อทำให้การให้บริการทางการแพทย์ดีขึ้นได้ในอนาคต
ทั้งนี้ก็ขออนุญาต แนะนำหน่วย MDCRI หรือว่าศูนย์ข้อมูลทางการแพทย์เพื่อ วิจัยและนวัตกรรมไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ศูนย์หนึ่งที่ช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ โดยที่หากท่านเป็นแพทย์เฉพาะทาง ท่านสามารถเดินเข้ามาพร้อมโจทย์ เพื่อให้เราช่วยตอบคำถาม หรือว่าช่วยทำให้คำถามที่ท่านต้องการตอบเนี่ย ที่ตรงใจหรือสามารถนำไปใช้กับการพัฒนาการบริการของ ทางสุขภาพหรือการดูแลผู้ป่วยได้